ขอบข้างอย่างโบราณ นี่พระสมเด็จวัดระฆังขอบข้าง พระตัดมือยุคโบราณ ไม่มีในพระเกจิไม่มีในพระยุคหลังๆขอบข้างพระสมเด็จวัดระฆังต้องหนึกแน่น นวลนวลตา คราบใครเก่าๆฝังแน่นคงทน ขอบข้างไม่ได้ ขาวๆนวลๆขอบข้างคมๆ เหมือนเป็นพระยุคใหม่ๆพระยุคโบราณขอบข้างจะต้องเป็นหนึกๆนวลๆ ผ่านการสัมผัสรูปคำมาหลายช่วงอายุคน เนี่ยพระสมเด็จวัดระฆัง ขอบข้างต้องหนึกๆนวลๆแน่นๆเก่าๆเป็นพระแยกเสร็จเด็ดขาดจากพระสมัยนี้มองดูปุ๊บรู้เลยแยกเสร็จเด็ดขาดจากพระสมัยนี้ไม่เหมือนพระสมัยนี้อย่างเด็ดขาดในพระสมเด็จวัดระฆัง นี่ให้ดูขอบข้าง ให้ดูขอบข้างชัดๆในพระสมเด็จวัดระฆังเป็นการแยกเสร็จ เป็นการแยกเสร็จเด็ดขาด กับพระธรรมเทียม กับพระที่ตัดสมัยนี้คมคม คมคมขาวขาวไม่มีพระสมเด็จวัดระฆังไม่มีการขอบข้างจะมีการคม ขอบขอบคมคมไม่มี ต้องเป็นการตัดยุคโบราณเนี่ยการตัดมือยุคโบราณเท่านั้นแล้วก็ต้องยุบแน่น150 160 ปีไปแล้ว ยุบแน่นที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่มีหลุมโพรง ต้องแน่นเท่านั้นในหลุมบ่อก็ต้องแน่นหนึกแน่นนวลนวลตา ที่ท่านครูบอกดังๆท่านครู ได้ ชี้ทางมาอย่างยุติธรรมเป็นที่สุดแล้ว ไม่ได้หลอกใครท่านครู ให้ ไม่ได้มาหลอกใครไม่ได้มาหลอกคนให้ระวังให้ระวังกัน บอกต่อๆกันมาว่าพระสมเด็จวัดระฆัง ยากที่สุดนี่ขอบข้าง อย่างโบราณการตัดขอบยุคโบราณเนี่ย ให้เห็นกันชัดๆในพระสมเด็จวัดระฆัง นี่ขอบข้างยักษ์อย่างโบราณการตัด เนี่ยตัดขอบยุคโบราณ นี่ พิมพ์ใหญ่พระประธานย้ำเลยต้องมีกรอบกระจก นี่กรอบนี่กรอบด้านซ้ายนี่กรอบด้านฝา กรอบด้านฝารอยปาดเห็นไหมปาดยุคโบราณ นี่เขาเรียกว่าปาดมือ ปาดมือยุคโบราณเนี่ยเห็นหลักฐานเห็นชัดๆรอยเส้นตอกเห็นชัดที่สุดไม่มีในพระธรรมเทียมเนี่ย ปาดข้างแล้วก็ปาดลงอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นการตัดสมัยโบราณไม่ได้ตั้งใจ ที่จะไปทำ ก็ตัดปาดลงไป นี่ตัดปาดลงไปใช้มือเป็น handmade เป็นการทำมือ เนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังย้ำเลย ทุกองค์ของแท้ ต้องมองดูคล้ายๆมีชีวิตย้ำเลยทุกองค์ต้องมองดูคล้ายๆมีชีวิตในพระสมเด็จวัดระฆังเอากันชัดๆให้เห็นกันชัดๆเพื่อนๆที่เข้ามาดู เพื่อนๆที่เข้ามาดูจะได้เห็น จะได้ไม่ข้องใจเพราะผมไม่ได้มาหลอกใครไม่ได้มาหลอกคน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามผมจะทำคลิปตลอด แล้วก็พูดองค์เดียวเพราะว่ามีองค์เดียว มีองค์เดียวเท่านั้น ย้ำเลยว่ามีองค์เดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นให้ดูเถอะเนี่ยริ้วร่องรอยต่างๆรอยปูไตนอนด้นรังปลวกเนี่ย มีในพื้นผิวพระสมเด็จวัดระฆังไม่จำกัดที่ เกิด มีทุกที่ มวลสารวัสดุมงคลย่อยสลายแล้วก็หลุดหายไปถือเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังนี่ เนี่ยซุ้มครอบแก้ว ที่เขาบอกว่าแป้วซ้ายเนี่ยแป้วด้านซ้าย นี่คุ้มครอบแก้วเป็นลีลาโค้งลีลาโค้ง โค้งย้วยไม่ได้เส้นตรงเป็นโค้งย้วยลีลาของเนื้อปูนปั้นเนี่ย เส้นซุ้มรอยเด่นนูนเด่นคมชัดลึก นี่ด้านซ้ายเนี่ยขอบกรอบกระจกบังคับตัดเนี่ยเห็นชัดๆเลยเนี่ยกรอบกระจกนี่ที่เป็นทีเด็ดที่ท่านครูบอกว่าพิมพ์ใหญ่เกตปลีจะไม่สิ้นสุดที่ช่วงปลายจะต้องมา ชิด มุมล่างด้านซ้ายแต่ไม่เลยเด็ดขาดเป็นส่วนที่บังคับใช้ฉบับบังคับนี่บังคับต้องตัดส่วนนี้ ตัดส่วนนี้ออกไปก็จะเหลือกรอบกระจกกรอบพระจะเป็นรูปพระ ส่วนนี้ต้องตัดทิ้งไป นี่ตรงนี้ต้องตัดทิ้งไปที่ช่างคงไม่ได้ตัดละคงแกะแบบแม่พิมพ์ก็เลยไม่ได้ตัด เนี่ยฝั่งนี้ไม่ได้ตัดทำให้เหลือเป็นถือเป็นทีเด็ด ถือเป็นทีเด็ดไปอีกให้ดูง่าย ดูง่ายในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยถือเป็นทีเด็ดไปอีกท่านไม่ได้ตัด เนี่ย ดูเถอะครับพระสมเด็จวัดระฆัง ขอให้ดูองค์ดังๆองค์ใดๆขอให้ท่านดูเถอะครับและมาพิจารณาดู ว่าที่ท่านบรมครูท่านได้ชี้ทางไว้ใช่หรือเปล่า ดูกันดีๆไม่มีมาหลอกคน ช่องนี้มีองค์เดียวแล้วก็พูดองค์เดียว แล้วก็จะถ่ายคลิปทุกมุมซอกทุกมุมค่อยๆอธิบาย เนี่ยพุทธศิลป์เนี่ย พุทธศิลป์สวยงามที่สุดพิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ย ช่วงคลิปแรกๆทำคลิปแรกหลายท่านบอกถูกพิมพ์เหรอ เนี่ยให้เห็นกันชัดๆเลยเนี่ยพิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ยพิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ย ดูใบหน้าดู ช่วงวางแขนช่วงหน้าอกอกวีนูนเด่นเข่าซ้ายนูนเด่นทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีผล เนี่ยซุ้มครอบแก้ว ทุกอย่างที่ย้ำนักหนา พิมพ์ต้องถูกต้องต้องสวยงาม พิมพ์พระสมเด็จ การตัดขอบก็ต้องตัดแบบสมัยโบราณนี่สมัยโบราณนี่ท่านครูหนึกแน่น ไม่มีหลุมโพรงแน่นที่สุดพระสมเด็จวัดระฆัง แล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าต้องแข็งเป็นหินในพระสมเด็จวัดระฆังแข็งเป็นหินเท่านั้น เนี่ย100 กว่า 150 กว่าปีแข็งเป็นหิน แล้วอัศจรรย์จากการแข็งเป็นหินต้อง เนื้อต้องหนึกนุ่มนวลนวลตาเนื้อฉ่ำ นี่เขาเรียกว่าเนื้อฉ่ำที่เป็นอัศจรรย์เป็นสิ่งอัศจรรย์ในพระสมเด็จวัดระฆังขอท่านดูเถอะครับเป็นสิ่งอัศจรรย์ ที่ประสานสัมพันธ์กันเนี่ยแล้วขอบกระจกมีขอบกระจกบังคับตัดเนี่ยมีขอบ เนี่ยด้านขอบทั้ง4ด้านต้องเป็นขอบยุคโบราณในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยขอบทั้ง4ด้านเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง มาผิดไม่ได้วัดระฆังผิดนิดเดียว 99% ไม่ได้ผิดนิดเดียวไม่ใช่วัดระฆังทันทีเลยไม่ใช่วัดระฆังทันทีผิดนิดเดียววัดระฆังต้องเต็มร้อยเท่านั้น ย้ำเลยว่าต้องเต็มร้อย ทุกองค์ของแท้ ที่ผมบอกว่ามีน้อยมีไม่มากแล้วก็หายากๆเพราะว่าต้องเต็มร้อย ทำไมเต็มร้อยไม่ใช่วัดระฆังควันธงเลย เนี่ย ผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวงท่านดูเถอะครับ บริเวณพื้นที่พื้นผิวด้านล่างที่ยากต่อการสัมผัสรูปคลำจะเหลือคราบผิวฝ้าขาวนวลตอง ผิวฝ้าขาวนวลตองคือไม่ได้เป็นแป้งไม่ได้เป็นแป้งที่มาล้ายโลมอยู่บนผิวเพราะฉะนั้นต้องจำให้ดีๆคือเป็นเนื้อ เป็นผิวเนื้อฝ้ามันเป็นสิ่งเดียวกันอย่างเหลือเชื่ออยู่ในบนพระสมเด็จวัดระฆัง ดูดีๆเลยครับนี่เป็นสิ่งอัศจรรย์ผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวง สำทับเข้าไปอีกข้อหนึ่งบังคับเต็มร้อยเข้าไปอีกข้อหนึ่งทำให้พระสมเด็จวัดระฆัง ดูง่าย แล้วก็ยากทำเทียม อยากมาเล่าให้ลูกหลานฟัง ให้ครูบาอาจารย์ไม่ได้มาหลอกใครให้เพื่อนๆจะเข้ามาดู กดถูกใจให้ด้วย จะได้มี ทำคลิปดีๆออกมาให้ชม มีองค์เดียวนี่แหละแต่พยายามจะทำถ่ายทอดทุกมุม จะมา บอกเรื่องราวต่างๆค่อยๆบอกเรื่องพิมพ์ ยังมีอีกเยอะพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรง พิมพ์ใหญ่ นี่พิมพ์ใหญ่พระประธานต้องถูกพิมพ์ทุกอย่างต้องถูกพิมพ์ ผิดพิมพ์ไม่ได้ผิดนิดเดียวไม่ได้ในพระสมเด็จวัดระฆัง ผิดนิดเดียวไม่ใช่พระวัดระฆังทันที เนี่ย ขอท่านจงเชื่อธรรม ติดตามคลิปดีๆกดถูกใจให้ด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็บอกท่านบอกเพื่อนๆถ้าท่านที่ติดตามเพราะว่ามีองค์เดียวท่านนั่นเองไม่ได้มีหลายองค์ ท่านบอกว่ามีองค์เดียวเหรอมาดูมาพูดอยู่องค์เดียว มาพูดคนเดียว เนี่ยย้ำพูดค่อยๆพูดค่อยๆพิจารณาให้เพื่อนๆจะรู้ทันทีไม่ได้ต้องค่อยๆพิจารณา ให้เพื่อนๆไปดูเยอะมีพระสมเด็จมีท่านอาจารย์กันเยอะ ให้เข้าไปดูแล้วก็มาพิจารณาดูว่าพระสมเด็จวัดระฆังจริงๆเป็นยังไงขอให้พิจารณา ขอให้เชื่อธรรมไม่ต้องไปเชื่อ คนพูดไม่ต้องไปเชื่อนี่ ชัดเจนที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆังย้ำเลยครับเพื่อนๆครับไม่มีมาหลอกคนไม่มีมาหลอกใคร นี่ขอบข้าง นี่ขอบข้างเขาเรียกว่าพลิ้ว การยุบแน่น ยุบแน่นทำให้ เนื้อแอนตัวเขาเรียกแอนตัว เป็นมีเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยขอบข้างเนี่ย ขอบข้างมีรอยแตกเก่าสมัยโบราณขอบข้างหนึกแน่นเป็นหิน ในพระสมเด็จวัดระฆัง นี่แหละที่ท่านครูพูดดังๆว่าสมเด็จระฆังมีน้ำหนักท่านดูตรงถึงตรงนี้ท่านจะต้องรู้เลยว่าพระสมเด็จวัดระฆังมีน้ำหนักตึงตึงมือนี่แหละครับคือเหตุผล ในพระสมเด็จวัดระฆังมีน้ำหนักตึงตึงมือเพราะเนื้อมวลสารอันเป็น มงคลนั่นเอง หนึกนุ่มนวลนวลตาไม่มีการมาหลอกใครขอเพื่อนๆ จงเชื่อธรรม ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาชมที่เข้ามาดูกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอโชคดีวัดระฆัง